สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็ กๆ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะในสัปดาห์ที่ สิบหก ค่ะ พบกับ teacher Sairung นะคะ และขอแนะนำ teacher อีกท่านหนึ่งค่ะ
Teacher ฝนนะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้ Teacher Sairung มีอะไรสนุกๆ มาฝากเด็กๆกันบ้างคะ
ค่ะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะ teacher จะพาเด็กๆนะคะ ไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ teacher ฝน
ว้าวในบทเพลงอะไรคะ
บทเพลงวันนี้ก็คือบ้านของฉันค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ
บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย มีพ่อมีแม่ ปู่ย่าตายาย พวกเราทั้งหลายทุกคนรักกัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย มีพ่อมีแม่ ปู่ย่าตายาย พวกเราทั้งหลายทุกคนรักกัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย มีพ่อมีแม่ ปู่ย่าตายาย พวกเราทั้งหลายทุกคนรักกัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย มีพ่อมีแม่ ปู่ย่าตายาย พวกเราทั้งหลายทุกคนรักกัน
ค่ะ ช่วงนี้ก็คือช่วงเข้าสู่บทเรียนแล้วนะคะ
แล้วบทเรียนในวันนี้คือบทเรียนอะไรคะ teacher Sairung
ค่ะ สำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ เป็นการอ่านเขียนเรียนรู้พยัญชนะตอเต่า ถอถุง ทอทหาร และทอธงค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปฝึกการอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะเด็กๆ เด็กๆอ่านตามนะคะ ตอเต่าตอ
ถอถุงถอ
อ่านตามค่ะ ทอทหารทอ อ่านตามนะคะ
ทอทงทอ เด็กๆอ่านตามค่ะ
อ่านตามค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ช่วงต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกการเขียนพยัญชนะตอเต่า ทอถุง ทอทหาร และทอธงพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆตัวนี้คือตอเต่าอ่านว่าตอ หัวกลมด้านในลากเฉียงมาทางซ้าย ลากตรงขึ้นไปโค้งสองหยักและลากลงมาค่ะ ต่อไปตัวนี้คือถอถุงอ่านว่าถอ หัวกลมด้านในลากตรงขึ้นไป ปากแหลมเหมือนไก่ โค้งหลังคาและลากลงมาค่ะ ตัวนี้คือทอทหารอ่านว่าทอ หัวกลมด้านนอก ลากตรงลงมา ลากเฉียงไปทางขวา โค้งและลากลงมาแบบนี้ค่ะ ตัวนี้คือทอธง อ่านว่าทอค่ะ ลากตรงลงมา เลี้ยวไปทางขวา ลากขึ้นด้านบน ลากเฉียงไปข้างหน้า และโค้งหลังคาแบบนี้ค่ะเด็กๆ
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ฝึกเขียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ teacher ต้องขอฝากให้เด็กๆหมั่นเขียนหมั่นฝึกอ่านกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ teacher Sairung มีอะไรที่จะฝากเด็กๆกันบ้างคะ
ค่ะสุดท้ายนี้ teacher ก็ห่วงใยเด็กๆเช่นเคยค่ะ ฝากให้เด็กๆและคุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอ และอย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ teacher ทั้งสองคนต้องลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย